สวัสดียามค่ำพี่น้องทุกคน วันนี้ค่ำครับผมกลับจากงาน กลับจากงานพอดีเอารถ เอารถยนต์ไป ทำงานครับเอารถยนต์ไปทำงานก็เลยกลับมาถึงค่ำครับ กว่าจะขึ้นใหม่ขึ้น อะไรใส่รถเข้าโรงงานก็ค่ำครับ รถใหญ่เข้ามาไม่ได้ครับรถใหญ่เข้ามาไม่ได้ ผมก็เลยต้อง เดินเอาครับ เดินตามป่าตามอะไรมาเนี่ยแหละครับเป็นทางจุดรูดหน่อยเดียวครับ มีแต่ป่า มีแต่ป่ามีแต่ดงครับ ก็เดินไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงถิ่นที่อยู่ของ น้องย่านกับลูกเขาครับพอดีถึงมันจะค่ำแต่ผมก็มีหมู่มานำครับ มีหมู่มานำอยู่วันนี้เดินออกก่อนไปนู่นครับ ก็แบ่งหัวอาหารแล้วก็ แบ่ง เขาครับเดินเขามาให้เขาครับ ถ้าไม่เอามาให้เขาก็ กลัวเขาจีอดครับกลัวเขาจีอด แต่ถ้าหากมาคนเดียวก็คือจะไม่กล้าเข้ามา อะไร อะไรข้างหน้า ฮะ ไหน ฮะ
ตัวสีดำ
ฮะ
ตัวสีดำ
หมา
เห็นไปเนี่ย
ป่า หมาป่าหมาจรจัดเหรอวะ แถวบริเวณนี้ เป็นถิ่นที่อยู่ของหมาจรจัด นะครับเพราะว่ามันเป็นบริเวณป่าที่กว้างมากครับแล้วก็มีเส้นทาง เส้นทางหลายเส้นทางครับออกไปหลายที่เลยครับมันเป็นที่ในทุนที่ว่า โลกล่างวางเปล่าที่เขาไม่ทำอะไรเลยครับ มาครับติดตามไปดูไปนำกันครับติดตามดูไปนำกันว่า วันนี้เดินครับทำงานมาเหนื่อยๆก็เดินนำครับแบ่งเขาแบ่งหัวอาหารมาให้เขาเลยแหละ นะครับใกล้จะถึงเดินมาได้ครึ่งทางแล้วครับเดินมาได้ครึ่งทางแล้วครับมาติดตาม นะครับถึงกินเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าพี่น้องเอ้ย นะครับการเห็นอกเห็นใจ นะครับของ คนที่มีจะอยากกี่ให้ครับเจียมคนหัวใจหลอครับ คนชอบช่วยเหลือนั่นแหละเนาะ โดยเฉพาะครับช่วยเหลือกับสัตว์ที่อดอยากสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากครับ ก็ มันไม่ได้มาให้เขามันก็จักเหงาะจะได้กินไหนครับจะเขาจะได้กินไหนเพราะว่า วันหนึ่งเขาได้กินอาหารครั้งเดียวก็คือในช่วงยามค่ำเท่านั้นเองครับ นี่ก็เดินมา มีแต่ป่าครับถ้ามาคนเดียวนี่ไม่กล้าเข้ามาอย่างแน่นอนครับโดยเฉพาะช่วงค่ำๆแบบนี้มันเปลี่ยวครับ มันเป็นเส้นทางที่เปลี่ยวมากเลย นะครับผมก็ต้องเดิน ก็เหนื่อยพอพอสมควรแหละครับเดินเข้ามาก็ ไกลไกลพอสมควรแหละครับพอดีมี หมูเข้ามาอยู่ครับอืมผมก็เดินถ่ายคลิป ไปนำนะครับนู้นนะครับคนเดินถือ กับเขาครับนี่ก็มาถึงปากทาง จะถึงถิ่นที่อยู่ของน้องย่านเขาแล้วครับไปดูวันนี้ผมไม่ได้เอา ไหน
นอนเลี้ยงกันเอ็กดึก
ผมไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์มาใครดูเขาจะจำผมได้ไหมครับสัญชาตญาณของ น้องสุนัขนี่เขาจะจำผมได้ไหมครับเคยดู นะครับเขาก็ดีค้างใจอยู่เคยดูว่าผมทุกวันผมเอามอเตอร์ไซค์เขามาครับ วันนี้เดินมา
ไอ้หนองทองดำไอ้หนองทองแดงมาแล้ว
น้องทองแดง น้องทองล้วน
อ๋ออันนี้ทองหยวน
จำได้ไหมครับน้องทองแดงกับน้องทองล้วนมาก่อนครับนี่ วิ่งมาแล้วไหนลูก โอ้ยรอกินข้าวนี่ลูกนี่ พอเดินมาได้วันนี้ พอเอารถใหญ่มาพอจอดรถไว้ข้างนอกนู้นเดินมาไกลกิน
ไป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 
ไหนแม่เขาอยู่ไหนนี่
เร็ว
ไหน
ไปเร็ว
น้องยานอยู่ไหนนี่ยาน
อย่าเด้ออย่า
ยานไอ้ยาน ทองดำอุกอุ้ยใหญ่ไปไหนเราไม่เห็นวิ่งมาหลับแล้ว นี่น้องยานมาหลับเลยครับ แต่ว่านี่ไปไหนไม่เห็นหืม รอกินข้าวแล้วคิดว่ากินบ่ได้กินแล้วว่าวันนี้
ไปยานไป
นะ ไหนทองดำทองดำ
ทองดำอยู่ไหนทองดำ
จำเสียงพ่อไม่ได้นะทองดำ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 ทองแดงทองล้วนนะครับก็เดินเข้ามาถึงแล้วครับนี่ เดินเข้ามาถึงถิ่นที่อยู่ของเขาแล้วครับนี่เหนื่อยนึงแล้วครับเหนื่อยนึงเลยแหละ นะครับเหน็ดเหนื่อยพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวผมจี นำอาหารให้เขาก่อนครับ นำตักอาหารให้เขาก่อน นะครับ เอา เดี๋ยวถ่ายดู ถ่ายดูเอานี่ถ่ายไล่นี่แหละเด้อ ถ่ายตามไปเรื่อยๆมาลามาไหนล่ะ ยาน ไหนโอ้ยเราไปเอาขี้ดินใส่มาทำไมเลยนี่ หนูไปเอาขี้ดินใส่มาทำไม ฮะ ยานมายานมาทางนี้เร็ว ยานมาเบานี่ยาน โอ้ย เอาไปครับ เอา มายานมา อันนี้ยานมานี่เร็ว เอาเอานี่เอา น้องไอ้คนมาก็ฉันก็ นี่ เอานี่ใบหนึ่งนี่ใบหนึ่งลูกมา ทองดำทองดำ เอานี่เอา กินลูกกิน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 ข้าวผสมหัวอาหารแล้วก็ไก่บด อร่อยนะครับอร่อยอร่อยอร่อยเนื้อนี่ อร่อยมากเลย วันวันนี้เห็นแม่เขาครับวันนี้เห็นแม่เขาวันนี้ ย่านเมื่อวานนี่ไปไหนวันเมื่อวานนี่ไปไหน เนื้อทิ้งลูกนี้ลูกนี้เต่าไปไหนเมื่อวานนี่ย่าน หนู หนีลูกนี้เต่าไปไหนลูกยังไม่ใหญ่เลยหนีลูกไปทำไม หืม เดี๋ยวที่นี่ หัวอาหารมา มีหัวอาหารด้วยมีหัวอาหารด้วยแล้วหนูจะได้กินหัวอาหารนำวันนี้ เดี๋ยวหาของมาใส่ก่อน ใส่อะไรเนาะ
เนี่ยพ่อจาน
หัวจิตใส่ถุงนี่
ยังใส่ถุงกุยอ่ะ
นี่หัวอาหาร หัวอาหารพวกหนูอยู่ตรงนี้เด้อ นี่หัวอาหารพวกหนูอยู่นี่ลูกมา มีหัวอาหารกินด้วยเอา นี่มีหัวอาหารกินด้วยอยากกินหัวอาหารก็ได้กิน อยากกินหัวอาหารก็ได้กิน นะครับเขาก็ เขาก็ผสมทั้งหัวอาหารทั้งไก่บดล่ะครับ ปรุงแต่งรสชาติมาเพียบพร้อมเลย วันนี้ได้หัวอาหารปลาเป่าลองมาให้เขากินดูครับว่าหัวอาหารปลาเป่าเขาจะกินไหม แสดงว่าหัวอาหารปลาเป่าเขาก็กินอยู่ครับวันหลังผมจะได้เอาหัวอาหารปลาเป่ามาให้เขาเด้ครับเนี่ยเขากินดีอยู่นี่ นี่ครับหัวอาหารเนาะ อร่อยไหมลูกอร่อยไหม อร่อยไหมครับหัวอาหารอร่อยไหมครับ หืม หัวอาหารอร่อยไหมครับแสดงว่าหัวอาหารเขาก็กินหัวอาหารเปล่าๆที่ไม่ต้องใส่อะไรมากเขาก็กินครับ ลืมเข่าเลยครับลืมเข่าเลยนี่ครับนี่กระทะ นะครับ แม่เขาก็กินอยู่ทางด้านนู้นครับ นี่กินหัวอาหารดีกันครับ เอาเพื่อนๆนะครับเดี๋ยว พากันกินลูกพากันกินเดี๋ยวพ่อจิกลับเด้พากันกินเด้อที่นี่เด้อ พากันกินเด้อพ่อจะเอาไปให้ที่อื่นอีกพ่อว่านี่พ่อเอารถยนต์มา ย่าน จะทิ้งลูกทิ้งอะไรแม่มึงฮะ กินแล้วก็พาลูกอยู่ หมาพวกหมาป่าพวกหมาจรจัดตัวใหญ่ๆหลายกินได้เขาจะกัดลูกเก็ดลูกไหม หนูรู้ไหมเขาจะกัดลูกให้ปกป้องลูกได้ไหม ฮะหมาป่าจรจัดเห็นเป็นฝูงนู่นมีแต่ตัวใหญ่ๆนู่น เดี๋ยวเขาจะมากัดลูกกำลังตาใหญ่นี่ลูกกำลังตาใหญ่กำลังตาหนาหลักนี่ เดี๋ยว ผมจะกลับก่อนครับเดินกลับกว่าจะถึงรถอีกครับ พากันอยู่พากันกินเด้อพอจะกัดไปเด้อลูกเด้อ ไปถือเอานั่น โอ้เขากินหัวอาหารดีอยู่ครับกินหัวอาหารดีอยู่ เดี๋ยวผมจะกลับก่อนครับพากันอยู่เด้อลูกเด้อพ่อจะกลับแล้วก็จะเดินถึงรถครับ
ไอ้ถังของผู้ใดล่ะพ่อ
ของเขา ก็จะเดินถึงรถครับผมจะกลับแหละที่นี่ค่ำพอดีเลยครับวันนี้ พอจะถึงรถก็ตะวันตกดินครับนี่ตะวันตกดินแล้วครับนู้นนะครับ
โอ้
ตะวันตกดิน
ข้างหลัง
ใช่
นี่เหรอ
กลับไป
สามตัวเนี่ย
จิบไปไม่ต้องไปส่งไม่ต้องไปส่งวะนี่ ไหนไหนใหม่อยู่ไหนฮะ ไหนใหม่อยู่ไหนฮะ กลับเลย ไม่ต้องไปส่งมาส่งแค่นี้พ่อมาส่งแค่นี้พ่อไป ไปตีเขามาส่งแค่นี้พ่อครูเขาก็ลูกกันดอกครับไป ไป <laughs> ต้องดำไป ไปพากันไปพาไปกินเขาอยู่กับแม่นุ่น ไม่ต้องไปส่งไกลดอกเดี๋ยวมันจะหลงทางไป ไปเลยโดนใหม่เลยนี่ ขู่เขาเฉยครับตีป่าตีดงครับเขาลูกกันเองขู่เขาไป ไม่ต้องมาส่งเด้อ ไป ไม่ต้องมาส่งเด้อ บายบายพรุ่งนี้เจอกันนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ